วิเคราะห์บอลวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหนึ่งคู่ในวันนี้นะครับก็จะเป็นศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับคู่ระหว่างม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า เจอกับหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่านะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโออาเตมิโอฟังกี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเรามาดูอันดับตารางคะแนนและก็สถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้ไปสิบสามเกมยิงได้ห้าสิบสี่เสียไปสี่สิบเจ็ดประตูมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนครับ ส่วนฝั่งโรม่าอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบเจ็ดเสมอแปดแพ้ไปสิบเกมยิงได้ห้าสิบห้าเสียไปสี่สิบประตูมีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับก็เป็นฝั่งฟิออเรนติน่าครับเก็บชัยชนะมาได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้หกนัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โรม่าครับเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซอิตาเลียโนนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วย เกตาโน กาสโตวิลลี่กับอันวาโล ออดิโอโซรานะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเปียโตไตรัชชาโนแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาจะใช้ลอเรนโซเวนูติฝั่งซ้ายก็จะเป็นคริสเตียนเบลาชีนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับก็จะเป็นอีกอร์จับคู่กับนิโคล่ามิเลนโควิชนะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีลูคัสตอเรล่าอันเฟรดดันแคนแล้วก็จาโคโมโบนาเวนทูล่านะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้นิโคลัสกอนซาเลสอาจูกาเบลแล้วก็ริคาโดซาโปนาร่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่า ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นเฮนริกมาคิตยานนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ามูรินโญ่จะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นลุยปาติซิโอ แนวรับสามคนนะครับก็จะมีจาลูก้ามอนชินี่คริสมอลลิงแล้วก็มาลัสคัมบูล่านะครับ ตรงกลางสี่คนนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาตาวินยา ฝั่งขวาก็จะเป็นแอนลี่มาเลนนายคู่ตรงกลางก็จะเป็นเซโจโอลิเวล่าเล่นคู่กับจอร์แดนวาเลตูนะครับแนวรุกสองตัวนะครับก็จะเป็นลอเรนโซเปเยกินีเล่นคู่กับนิโคโลซานิโอโลหน้าเป้าก็จะวางชัมมี่อับบาฮัมลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ก็ต้องว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งสองทีมนะครับมีคะแนนต่างกันอยู่ที่ สาม คะแนนนะครับโรม่ามีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนนเนี่ยอยู่อันดับที่ หกนำฟิออเรนติน่าที่อยู่อันดับที่ แปด ที่มีอยู่ ห้าสิบหก คะแนนอยู่ สาม แต้มเนี่ย ถามว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทั้งสองทีมก็ต้องลุ้นพื้นที่ที่จะไปเตะฟุตบอลยุโรปถ้าอันดับที่ หก ก็จะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเจ้าบ้านฟิออเรนติน่า ห้า เกมหลังสุดครับชนะไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเรียกได้ว่าฟอร์มของฟิออเรนติน่าในช่วงหลังนี้ย่ำแย่จริงๆนะครับ ซึ่ง สี่ เกมหลังสุดเป็นฟิออเรนติน่าแพ้มา สี่ เกมรวดเลยนะครับ ผลประกอบการของฝั่งฟิออเรนติน่าจาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับต้องขยายชัดๆเลยว่า ห้า เกมหลังสุดของฟิออเรนติน่า ถ้าวัดจากการทำเงินนะครับฟิออพาลบทั้ง ห้า เกมเลยเรียกได้ว่าผลงานทั้งในสนามแล้วก็การทำเงินเนี่ยเรียกได้ว่าย่ำแย่จริงๆนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าส่วนโรม่าครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างจากฟิออสักเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับเป็นโรม่าเอาชนะเลสเตอร์ไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ทำให้โรม่าทะลุผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงแล้วนะครับผลประกอบการของฝั่งโรม่าจากห้าเกมที่ผ่านมาครับโรม่าพาบวกอยู่ที่สามเกมนะครับแล้วก็พาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอแล้วก็ราคาบางสำนักเนี่ยไหลไปที่เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าต่อปอปอนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ถ้าเทียบกันด้วยเรื่องของขุมกำลังเนี่ย ลึกๆแล้วผมยังมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างโรม่าดูเหนือกว่าแล้วก็นักเตะแต่ละคนฟอร์มการเล่นดูดีกว่านะครับมาดู key man ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ key man ของฝั่งฟิออเรนติน่าเนี่ยจะเป็นลูคัสตอเรล่าที่ยิงไปแล้วห้าประตูแอสซิสต์ไปหนึ่งลูกจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดเนี่ย ปกตินะครับก่อนหน้านี้จะเป็นดูซานวูลาฮวิชที่เป็น key man แล้วก็เป็นดาวซัลโวด้วยแต่ว่าดูซานวูลาฮวิชได้ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ฟิออเรนติน่าขาดอาวุธหนักแล้วก็ส่งผลกระทบต่อแนวรุกอย่างที่เห็นนะครับส่วนฝั่งโรม่า key man คนสำคัญนะครับก็จะเป็นแทมมี่อับบาฮัมที่ลงเล่นไปแล้วสามสิบสี่นัด กดไปแล้วสิบห้าประตูแล้วก็แอสซิสต์ไปสี่ลูกค่าเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง เรียกได้ว่า เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีสุดของโรม่าในชุดนี้นะครับซึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับโรม่านะครับชนะฟิออเรนติน่าห้านัดหลังสุดที่พบกันเนี่ยในทุกรายการเรียกได้ว่าห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับโรม่าชนะฟิออเรนติน่ามาได้ทั้งหมดเลยสถิติอีกหนึ่งตัวนะครับโรม่ายิงได้อย่างน้อยสองประตูในหกนัดหลังสุดที่เจอกับฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็สถิติหนึ่งตัวครับฟิออเรนติน่าแพ้มาสามเกมหลังสุดในกัลโช่เซเรียอาสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโรม่าไม่แพ้ใครมา สิบสาม จาก สิบสี่ เกมหลังสุดที่ลงสนามนะครับดังนั้นสถิติตรงนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเลขที่ผมหยิบยกมาให้ดูนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาผลงานใครเป็นอย่างไรนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าจะเลือกมองหาทีมทำกำไรสักทีมหนึ่งนะครับโอเคแหละฮะชื่อชั้นเนี่ยถ้ามองผิวเผินเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันมากนักแต่มาเจาะลึกรายละเอียดแล้วเนี่ยเป็นฟิออเรนติน่าที่มีผลงานย่ำแย่กว่าเป็นอย่างมากดังนั้นคู่นี้ผมขอเอ็นเอียงไปฝั่งทีมเยือนอย่างหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าเชื่อว่าวันนี้โรม่ามีดีพอที่จะมาเฉือนชนะออกไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งคู่ในค่ำคืนวันจันทร์นี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่นี้ผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ฟิออเรนติน่าจะสามารถพลิกล็อกเอาชนะโรม่าได้ไหม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ